สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตอบคำถามนั่นเองนะครับผมเพื่อลุ้นรับสกินปืนนะครับผมนะเป็นสกินปืน เอ เค ถาวรแบบฟรีๆนะครับผมนะอันนี้เนี่ยได้รับแบบฟรีๆเลยครับผมนะเป็นสกินปืน เอ เค ตัวนี้นะครับผมทุกคนครับ เอ เค มังกรตัวนี้เลยนะครับก็สามารถลุ้นรับได้ถาวรฟรีๆเลยนะครับผมนะนี่นะ เอ เค สี่สิบเจ็ด Flaming Dragon นะครับผมนะซึ่งสถานะนี่อย่างโกงเลยนะครับแล้วก็จะเป็นกล่องดวงใจนะครับผมกล่องดวงใจเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นกล่องดวงใจ นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่ครับผมกล่องดวงใจตัวนี้นะครับนี่ครับกล่องแห่งสมดุลตัวนี้แจกฟรีนะครับผมนะก็ใครที่อยากจะได้รับแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับทุกคนไปกันเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC Gamer มีจุดนะครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะเราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆของเกม Garena Free Fire นะครับแล้วก็จะมาสอนตอบคำถามด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนครับก็ใครอยากตอบคำถามแล้วลุ้นรับ ของถาวรนะครับผมนะแล้วก็สกินปืนนะครับผมนะแจกฟรีไปเลยนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเนี่ยไปตอบคำถามกันเลยนะครับแล้วก็จะมีท่าใหม่นะครับทุกคนนะเป็นท่าทางใหม่ล่าสุดนะครับนี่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 เป็นท่าอ่าท่าเดาะบอลนะครับ นี่เห็นไหมท่านี้นะครับ digital free kick นะครับท่านี้ก็แจกนะครับผมจะมีแจกด้วยนะครับ ท่านี้ก็จะแจกสักประมาณสิบรางวัลนะครับทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวจะมาสุ่มแจกในอนาคตนะครับ ใครที่อยากได้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ชื่อ ยู ไอ ดี ตัวเองไว้ใต้คลิปนี้นะครับตอนนี้ก็แจกนะ ท่าท่าทางตัวนี้นะครับนี่เป็นท่าแบบเดอ่าเตะบอลเดาะบอลนะครับ ก็จะแจกฟรีไปนะครับประมาณสิบรางวัลนะครับ ใครอยากได้ก็เหมือนเดิมครับกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวก็จะมาสุ่มแจกในคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตอบคำถามแล้วนะครับก็เป็นกิจกรรมใหม่ของ Free Fire นะครับมีชื่อว่าดูวิดีโอนะครับนะตอบคำถามชิงรางวัลนะวิธีการเข้าก็ให้เราเข้ามาที่หน้าประกาศนะครับผมจากนั้นก็กดคำว่าตอบคำถามชิงรางวัลนะครับอันนี้เนี่ยสามารถตอบได้ตั้งแต่วันที่สิบมีนาจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมแล้วก็ประกาศผลในวันที่สิบหกมีนาคมนะครับจะได้ของรางวัลจะมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งนะครับผมกล่องดวงใจกล่องแห่งสมดุลแล้วก็กล่องสุ่มสกินปืนนะครับจำนวนสองกล่องเป็นสกินปืนของ เอ เค สี่สิบเจ็ด Flaming Dragon นะครับ อ่ะโอเคก็ในเมื่อเราเข้ามาที่หน้าตอบคำถามแล้วนะครับทุกคนจากนั้นให้ทุกคนนะครับผมทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมเลื่อนลงมาเยอะๆเลยนะเลื่อนแบบเลื่อนลงมาข้างล่างเลยอะนะครับผมจากนั้นก็เราจะเจอกับหน้าตรงนี้นะครับผมให้เราตอบคำถามนะครับทุกคนนี่นะเห็นไหมตรงนี้นะครับมันจะมีให้เราตอบคำถามเห็นไหม นี่เห็นไหมครับคุณยอมรับเงื่อนไขในการเข้าร่วมกิจกรรมหรือไม่ก็กดยอมรับไปนะครับจากนั้นก็สามารถตอบคำถามตามผมได้เลยนะครับผมนะข้อที่หนึ่งนะครับเขาถามมาว่าโซกระทืบเท้าบนเครื่องบินทั้งหมดกี่ครั้งนะครับอ่ะอันนี้เราก็ตอบไปเลยนะครับว่าสิบเจ็ดครั้งนะครับผมขอย้ำก่อนนะครับว่าคำตอบในแต่ละข้อนะครับที่ทุกคนได้เห็นได้ตอบไปนะมันไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องจำไว้แค่คำตอบนะครับหรือใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะอ่ะข้อที่สองก็ตอบเป็น Desert Eagle นะครับอ่าอันนี้ทุกคนต้องจำคำตอบไว้นะห้ามจำข้อนะครับถ้าจำข้อจะไม่ถูกนะต้องจำแค่คำตอบนะครับอ่ะข้อที่สามก็เป็นรถบิ๊กฟุตนะครับข้อที่สี่เนี่ยจะเป็น เอ่ออะไรเนี่ยตอนสุดท้ายทีม V และทีมศัตรูปะทะกันที่ไหนของด่านทะเลทราย อืมมันจะมีค่ายกักกันแมมมอส หาดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะเราก็ตอบแมมมอสไปนะครับแล้วก็ข้อห้านะครับผม V ใช่ไหมเนี่ยอ่านว่า V นะสังหารศัตรูทั้งหมดกี่คนนะครับอ่ะตอบไปเลขเจ็ดนะครับเจ็ดคนแล้วก็ข้อหกนะครับ V ใช้อาวุธอะไรสังหารก็ตอบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับแล้วก็ข้อเจ็ดนะครับใครเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายทุกคนก็ตอบ V นะครับ ข้อที่แปดนะครับผมโซตายเพราะอะไรนะครับน่าจะตายเพราะว่าเต้นแล้วโดนยิงนะครับอ่ะแล้วก็ข้อที่เก้านะครับผมนะนี่ใครคานออกไปเก็บ AirDrop นะครับผมทุกคนครับอันนี้ก็มันจะมี Copper V โซแล้วก็เลนนะครับอันนี้เนี่ยให้ทุกคนตอบตามผมนะถ้าตอบไม่ถูกเนี่ยอาจจะพลาดนะครับอ่ะนี่นะครับตอบ Copper นะ แล้วก็ข้อสิบนะครับ โซพูดว่าอะไรบนเครื่องตอนมองหน้าศัตรูนะครับอ่า อันนี้นะครับ I am your father นะครับข้อสุดท้ายนะทุกคน I am your father นะครับทุกคนคำตอบไม่เหมือนกันหรอกนะครับแค่แค่จำไว้ว่าชื่อของคำตอบแต่ละข้อมันคืออะไรนะแล้วก็ข้อสิบเอ็ดนะครับตอบโซนะแล้วก็ข้อสิบสองนะครับในหนังมีภาพสัตว์เลี้ยงอะไรปรากฏบ้างนะครับก็ตอบไปเลยพังกวินนะครับ นี่นะข้อสิบสองนะครับข้อสิบสองตอบพังกวินนะข้อสิบสามคอปเปอร์ได้อาวุธอะไรจาก AirDrop นะครับก็ตอบไปเลยนะครับว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับทุกคนจำคำตอบไว้นะห้ามจำข้อนะครับอ่ะแล้วก็ข้อสิบสี่และสิบห้านะครับข้อสิบสี่เนี่ยทุกคนจำตัวเลขดีๆนะครับมันมีตัวเลขเยอะมากนะครับแต่ทุกคนสังเกตตัวเลขตัวเดียวก็คือเลขสองนะครับให้หาเลขสองเท่านั้นนะครับข้อสิบสี่นะหาเลขสองเท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้เห็นไหมผมเจอแล้วเลขสองก็จะเป็นสอง สามนะทุกคนอยู่ตรงไหนก็ไปติ๊กตรงนั้นนะสอง สาม หก ห้า หก เก้า แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับอ่ะ ต่อไปข้อสิบห้านะครับทำไมทีม V ต้องขับรถเข้าอุโมงค์นะครับผมนะอืมอันนี้ตอบคำว่าหนี Danger Zone นะครับหรือว่าหนี Red Zone นั่นเองนะอ่ะ ก่อนจะไปส่งคำตอบนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าอันไหนที่เรายังไม่ได้ตอบกันบ้างนะครับอ่าอันนี้เราตอบกันครบแล้วนะ อย่าลืมเช็คคำตอบให้ดีๆนะครับ ถ้าเกิดตอบผิดเนี่ยอาจจะไม่ได้รับของรางวัลเลยนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการกดถัดไปนะครับ และสุดท้ายนะครับผมกรอก ยู ไอ ดี เข้าไปเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดส่งไปเลย ครับนี่ครับผมกดส่งได้เลยนะ กรอก ยู ไอ ดี นะครับ อันนี้ ยู ไอ ดี เรานะ อย่าเอา ยู ไอ ดี คนอื่นนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปดูคะแนนกันเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคะแนนรวม สิบห้าทับสิบห้า ตอบถูกทุกข้อเป็นไงล่ะครับ โคตรเท่ ก็โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ TikTok ที่ติดตามรับชมช่อง Channel KTC Gamer มีจุดอยู่นะตอนนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแจกโค้ดนะครับ สามารถเติมได้ยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ใครเติมได้แล้วเนี่ย คอมเมนต์บวกหนึ่งลงมาใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนโค้ดเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะไปแจกกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามที่ TikTok Channel KTC Gamer มีจุดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเติมโค้ดกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้ามาที่หน้าประกาศของเกม Free Fire นะครับ นี่นะ เข้าไปที่ประกาศนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้เลยนะครับ แลกไอเทมโค้ดนะครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆทุกคนนะครับกรอกโค้ดตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ K E W M ขีด Z M สี่ P ขีด X W V N ขีด สี่เก้า J B นะครับ ถ้าเกิดใครดูไม่ทันนะครับ แคปอ่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ โอเค แคปหน้าจอไว้แล้วใช่ไหมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเติมโค้ดกันนะครับ กดใช้งานรหัสไปเลย เรียบร้อยนะครับ ผมเราก็ได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกล่องนี้นะครับ Creator Gun Box นะ ก็อย่าลืมเอาโค้ดตัวนี้ไปเติมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทีหนึ่งในคลิปหน้าสำหรับ TikTok ช่อง KTC Gamer มีจุดอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามนะครับ กิจกรรมใหม่ลดกระหน่ำ Summer Sale อัปเดตใหม่คืนหรรษาลดกระหน่ำสาย street สายความเร็ว ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการวางจำหน่ายก็ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบหก มีนาคม อย่าลืมมาจับมาจองไอเทมสุด exclusive และก็ลดราคาสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันด้วย นี่เลยนะฮะ สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วตั้งแต่ สิบ มีนาจนถึง สิบหก มีนาคม แล้วก็กิจกรรมใหม่เล็งแม่นแทนไร้พ่าย กิจกรรมใหม่เปิดตัวแฟชั่น Punk Star Runner แฟชั่นสุดเท่ หนึ่งชุดใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยสำหรับระยะเวลาการวางจำหน่ายก็ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สามารถมาเล่นกันได้แล้วนะครับ แล้วก็อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมนะ กล่องสุ่มสกินปืน Lucky Koi อาวุธร้อนสีแดงแรงทั่วสมรภูมิ สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผมในราคา หกสิบ เพชร ระยะเวลาการวางจำหน่ายก็ตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมเป็นต้นไป สามารถมาจับจองกันได้แล้วในร้านค้ากล่องสุ่มอาวุธนั่นเอง ก็เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดในวันนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะฮะทุกคนครับเอาไว้เจอกันใหม่ทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ช่อง KTC Gamer มีจุดของเราด้วยนะครับไว้เจอกันสวัสดีครับ